ตำนานพระพุทธรูปประจำวันศุกร์ พระพุทธรูปประจำวันศุกร์ชื่อว่าปางรำพึง เป็นพระพุทธรูปยื่นพระหัตถ์ทั้งสองยกขึ้นทาบไว้กับพระอุระ หรืออก พระหัตถ์ขวาทับพระหัตถ์ซ้ายมีตำนานย่อพอสังเขปดังนี้ว่า เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสรู้ อนุตตร สัมมาสัมโพธิญาณแล้วไม่ไม่ทรงพักผ่อนสำราญอริยบทอยู่ณสถานที่ต่างๆเป็นเวลาเจ็ดสัปดาห์ ในคราวหนึ่งพระองค์ทรงประทับอยู่ใต้ร่มไม้อาชาปาลานิโคต ทรงพิจารณาถึงธรรมที่พระองค์ทรงตรัสรู้ว่า เป็นของที่ลึกซึ้งสุขุม คัมภีรภาพยากที่บุคคลผู้ยินดีในกามจะตรัสรู้ตามได้ ทอพระทัยที่จะเทศนาสั่งสอน คราวนั้นท้าวสหัมบดีพรหม ทรงทราบวาระจิตของพระพุทธเจ้าจึงเข้าไปทูลอารัธนาให้ทรงแสดงธรรม พระองค์ก็ทรงทราบด้วยพระญาณว่าบุคคลผู้มีกิเลสน้อยเบาบางก็มีผู้มีกิเลสหน้าก็มีผู้มีอินทรีย์แก่กล้าก็มีผู้มีอินทรีย์อ่อนก็มี จะพึงรู้ตามได้โดยง่ายก็มีรู้ตามได้โดยยากก็มี อุปมาเหมือนดอกบัวสีเหล้าคือ เวไนยสัตว์ผู้มีอินทรีย์แก่กล้ามีกิเลสเบาบาง เมื่อได้รับรสพระธรรมก็สามารถรู้ตามได้พลัน อุปมาเหมือนดอกบัวที่โผล่ขึ้นพ้นน้ำแล้วและได้รับแสงพระอาทิตย์ก็จักบานในวันนี้ เวไนยสัตว์บางจำพวกมีอินทรีย์แก่กล้าพอปานกลางมีกิเลสเบาบางพอสมควร เมื่อได้รับการอบรมในปฏิปทาอันเป็นบุปผาคจนมีอุปนิสัยแก่กล้าก็สามารถบรรลุธรรมวิเศษได้ดุจเดียวกัน อุปมาเหมือนดอกบัวที่ตั้งอยู่เสมอน้ำจากบานในวันพรุ่งนี้ เวไนยสัตว์บางจำพวกมีอุปนิสัยยังอ่อนอยู่ก็ควรได้รับรสพระธรรมเพื่อบำรุงอุปนิสัยให้แก่กล้า และอาจจะบรรลุธรรมได้ในชาติต่อๆไปเหมือนดอกบัวที่ยังไม่โผล่พ้นน้ำ จากบานในวันต่อๆไป เวไนยสัตว์บางจำพวกไม่ใช่พุทธเวไนย คือไม่เลื่อมใสศรัทธาต่อพระพุทธศาสนาเห็นผิดเป็นชอบไม่สามารถบรรลุธรรมได้ทั้งชาตินี้และชาติหน้าอุปมาเหมือนดอกบัวที่ยังอ่อนอยู่ ย่อมเป็นผักซ่าของปลาและเต่าชั้นนั้นเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงรำพึงเช่นนี้แล้วจึงทรงตัดสินพระทัยจะแสดงธรรมสั่งสอนมหาชนต่อไป ท่านโบราณอาจารย์กำหนดเอาพระปางรำพึงนี้เป็นพระประจำวันศุกร์ท่านสาธุชนผู้ถือกำเนิดในวันนี้ควรจะมีพระปางรำพึงไว้สักการะบูชา พร้อมด้วยภาวนาพระคาถาวา อัปปะสันเนหินาทัสสะ สาสะเนสาธุสัมมะเต อะมะ นุสเสหิ จันเทหิสะทา กิปภิสะการิภิปริสานันจะ ตัสสันนะมะหิงสายะ จะขุตติยา ยันเทเสสิมหาวีโรปริตตันตัมพนามะเห ให้ท่านสวดพระคาถานี้ก่อนนอนทุกวันวันละยี่สิบเอ็ดจบ ตามกำลังวันจะป้องกันอันตรายจากสัตว์ร้ายและภูตผีปีศาจได้ดีนักหรือท่านบวชเป็นพระภิกษุสามเณรจะจาริกไปไหนถ้าสวดพระคาถาบทนี้แล้วจะป้องกันอันตรายจากกระบือได้ดีนักเชียวดีนักเล